คุณผู้ชมคะในเวทีการเมืองก็ได้เห็นธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกลับเข้าสู่สภาอีกครั้งนะคะครั้งนี้ในฐานะบทบาทของกรรมาธิการเพื่อตรวจสอบร่างการใช้จ่ายงบประมาณปี 2564 ค่ะ และโดยเฉพาะบทบาทของคุณธนาธรที่เป็นที่รับทราบว่าต้องการที่จะหนุนเรื่องของการตรวจสอบงบประมาณเกี่ยวกับกระทรวงกลาโหมและกองทัพก็อาจจะได้เห็นความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้มากขึ้นด้วยค่ะ โดยการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี 2564 นัดแรก ได้เลือกนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้ทำหน้าที่ประธานกรรมาธิการ นอกจากจะเป็นไปตามคาดการณ์แล้วนะคะยังเป็นไปตามธรรมเนียมปฏิบัติ รวมถึงสอดรับกับข้อสังเกตว่านายอุตตมะก็คือต้นทางในการพิจารณางบและนายกรัฐมนตรีอ้างอิงว่าการปรับคณะรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นหลังกฎหมาย งบประมาณแล้วเสร็จ ซึ่งก็หมายถึงการทำหน้าที่นี้ก่อนการปรับคณะรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นและจะยังคงมีกลุ่มที่ได้ชื่อว่ากลุ่มสี่กุมารก็คือนายอุตตมะร่วมเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีประยุทธ์ 2/2 หรือไม่ โดยตามกำหนดเวลากรรมาธิการจะทำหน้าที่รวม 70 วันก่อนนำร่างกฎหมายให้สภาพิจารณาลงมติในวาระที่ 2 และ 3 หรือเห็นชอบก็คือวันที่ 11 กันยายนซึ่งเวลานั้นก็น่าจะมีความชัดเจนในการปรับคณะรัฐมนตรีด้วย อีกด้านหนึ่งค่ะการกลับเข้าสภาของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจในฐานะกรรมาธิการงบประมาณปี 2564 ตามสัดส่วนของพรรคก้าวไกลกำลังถูกจับตามองว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยเฉพาะคำเรียกร้องให้ปฏิรูปกองทัพ ที่จะสืบเนื่องถึงการพิจารณาปรับหรือตัดงบประมาณที่กระทรวงกลาโหมได้รับการจัดสรรไว้ สอดคล้องกับการประเมินว่าการจัดสรรงบปีหน้าไม่ต่างอะไรกับปีที่แล้วสะท้อนความเหลื่อมล้ำทางรายได้และปัญหาเศรษฐกิจที่ถดถอย
กรอบการทำงบประมาณปี 64 เหมือนเดิมเหมือนกับปี 63 เหมือนเดิมเหมือนกับปี 62 เลยครับ ทั้งที่โจทย์เดิมยังไม่ได้รับการแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำทางรายได้ โจทย์เดิมยังไม่ได้รับการแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่ถดถอย ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศที่ดูแล้วมีแนวโน้มน้อยลงนะครับมีปัญหาใหม่เข้ามาด้วยนั่นก็คือปัญหาโคโรนาไวรัส แต่เรากลับไม่ใช้โอกาสนี้ เปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงบประมาณที่จะทำให้ประเทศของเรารับมือกับโควิดได้ที่จะทำให้ประเทศของเราไปข้างหน้าได้
การเข้ามารับหน้าที่กรรมาธิการของนายธนาธรทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งตัดสิทธิ์ทางการเมืองนางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐยื่นหนังสือถึงประธานขอให้ตั้งกรรมการสอบจริยธรรมพรรคก้าวไกลอาจจะเข้าข่ายผิดจรรยาบรรณได้